กลับมาสู่ช่วงอาเซียน Index จับประเด็นเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในอาเซียนค่ะ แน่นอนนะคะว่าเรื่องคดีปราสาทพระวิหารจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะกระทบไม่แพ้กันก็คือเศรษฐกิจชายแดนระหว่างสองประเทศค่ะ ไปฟังนักวิชาการพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จากมูลค่าการค้าระหว่างไทยกัมพูชาตามแนวพรมแดนที่ติดต่อกันถึง 320 กิโลเมตร ในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปีนี้ พบว่ามีมูลค่าการค้าทั้งสิ้น 46,918 ล้านบาท และคาดว่าน่าจะมีอัตราการเติบโตมากกว่าปีที่ผ่านมา ที่สำคัญกว่านั้น การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 อาจสร้างอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจการค้าชายแดนได้มากกว่าในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามการตีความของศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหารที่จะมาถึงในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ หลายฝ่ายเชื่อว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ถึงแม้ว่ารัฐบาลระหว่างทั้งสองชาติจะหารือและยอมรับข้อเสนอในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเอาไว้ก็ตาม นายสุรชาติบำรุงสุขนักวิชาการด้านความมั่นคงจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่ากรณีพิพาทปราสาทพระวิหารจะไม่นำไปสู่การปิดพรมแดนแห่งอื่นๆเช่นด่านอรัญญประเทศปอยเปตซึ่งอาจจะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนมากนักและจะไม่นำไปสู่การยุติการค้าขายระหว่างกันแน่นอน
ข้อดีคือปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยต่างกับเคสอื่นของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราสังเกตเนี่ย กรณีพิพาทเรื่องพระวิหารเนี่ยไม่นำไปสู่การปิดพรมแดน ยกตัวอย่างที่ชัดนะครับ กรณีพระวิหารไม่มีการปิด ชายแดนด้านอรัญ เช่น กรณีของด่านที่โรงเกลือนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมอย่างนี้เราเชื่อว่าปัญหาพระวิหารเนี่ยอาจจะไม่กระทบกับปัญหาเศรษฐกิจนะครับ แน่นอนสมมุติว่าถ้ามองในทางร้ายเนี่ยอาจจะเกิด ความขัดแย้งบางอย่างเกิด แต่ถ้าเราสังเกตกรณีความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในปัญหาที่เกิดเนี่ยไม่นำไปสู่การยุติทางเศรษฐกิจเท่าไหร่
การค้าในบริเวณยังคงดำเนิน
ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ อาจจะต่างกับพื้นที่ด้านตะวันตก ถ้าเราสังเกตพื้นที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านจะใช้วิธีปิดพรมแดน เพราะฉะนั้นจากกรณีพระวิหารถ้าเราสังเกตตั้งแต่ปี 51 เรื่อยมา พรมแดนด้านไทยกัมพูชาเนี่ยฝั่งกัมพูชาไม่เคยประกาศปิดนะครับ การค้าขายการผ่านไปผ่านมาของชาวบ้านในลักษณะของการข้ามแดนเนี่ยไม่ถูกยุติด้วยนะครับ อันนี้ต้องถือเป็นข้อดีนะครับ
ส่วนนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์อาจารย์ประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยเกียวโตเห็นว่าไม่ว่าคำตีความของศาลโลกจะออกมาเป็นเช่นไร ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งการค้าชายแดน
เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดตัดสินอย่างไรก็ตามเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชาวบ้านนะครับ ทั้งในเรื่อง ครอบคลุม 108,900 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องความปลอดภัยตามแนวชายแดน เรื่องการค้าชายแดน ถ้ามันต้องมีสงครามอีกเนี่ยครับมันก็ต้องมีการปิดตัวลงนะครับของไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันกระทบแน่ๆและผมคิดว่าชาวบ้านเขาเบื่อมาก เบื่อตรงที่ว่าไอ้นโยบายทั้งหมดเนี่ยมันตัดสินจากคนกรุงเทพ คนตัดสินนโยบายพวกนี้มันนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ชาวบ้านเนี่ยต้องประสบกับปัญหาอะไร จากการที่ตัวเองเนี่ยต้องการที่จะประกาศสงครามกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นผมว่าถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่รัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งลักษณ์เนี่ยซึ่งเขาก็มีฐานอยู่ในแถบชายแดนแถวนั้น ก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่คนในท้องถิ่นต้องการ ว่าเขาต้องการสันติภาพอ่ะ
พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าอาเซียนอินทัชสีสันจากประเทศเพื่อนบ้านของเราใน i asean จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวลพบุรีค่ะ
เอ้า มากกี้ มาทำอะไรอ่ะ
ก็มาลุ้นรวยนะสิ แค่สมัครบัตรออมสิน ATM หรือบัตรออมสินวีซ่าเดบิตก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้วนะ แล้วโอ้ล่ะ
ปาดโอ้ก็มีบัตรแล้ว แค่ใช้บัตรกับตู้ ATM ออมสิน ก็มีสิทธิ์ทันทีเหมือนกัน ลุ้นรถมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต มากกี้
ยังลุ้นสร้อยคอทองคำตั้ง 99 เส้น
ลุ้นรถรวยทอง
วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
นี่จะเอาทั้งรถทั้งทองเลยใช่ไหม
อยากได้มาก
ถึงเวลาของทุกโรงเรียนที่จะมาช่วยกันคิดลดใช้พลังงานกันแล้วนะครับ
มาแข่งกันคิดลดใช้พลังงานพิชิตความเป็นหนึ่งชิงทุนสนับสนุนการศึกษาสูงสุด 2 ล้านบาท
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน
แอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหาร2สรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยล
Global Village สัปดาห์นี้เราจะไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารในมุมมองที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่ประวัติการก่อสร้างไปจนถึงงานศิลป์ที่อยู่ในปราสาทพระวิหาร รวมถึงเทคนิคการสร้างปราสาทหิน ติดตามชมได้ในรายการ Global Village วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ เวลา 21:30 น.ทาง Voice TV ค่ะ
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
อาเซียนอินทัชสัปดาห์นี้ไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ แต่ว่ามาที่จังหวัดลพบุรีศูนย์กลางอารยธรรมขอมในประเทศไทยนี่เองค่ะ มาที่นี่แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าศิลปะขอมไม่ได้เป็นมรดกของชาติใดชาติหนึ่ง แต่ว่าเป็นอู่อารยธรรมร่วมกันของชาติอาเซียนค่ะ พูดถึงเมืองลพบุรี คนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงลิงแห่งศาลพระกาฬหรือว่าทุ่งดอกทานตะวันนะคะ แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าลพบุรีหรือละวบุรีนั้น ในอดีตก็คือเมืองละโว เมืองลูกหลวงสำคัญของราชอาณาจักรขอม อันเคยครอบครองดินแดนสุวรรณภูมิตั้งแต่เมื่อกว่าพันปีที่แล้ว และด้วยเหตุนี้เมืองลพบุรีจึงมีร่องรอยอารยธรรมขอมมากมาย ที่ยังหลงเหลือเศษซากแห่งความยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ ปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี ก็คือเทวสถานปรางแขก สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-16 เป็นเทวสถานแบบฮินดูค่ะ ลักษณะเป็นปรางก่อด้วยอิฐ ไม่สอปูน เรียงกัน 3 องค์โดยไม่มีระเบียงเชื่อม พระปรางนี้เคยพังทลายลงครั้งหนึ่งในช่วงอยุธยาตอนต้น ต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ โดยคงตัวปรางไว้ แต่ก่ออิฐสอปูนเพิ่ม และต่อเติมอาคารอีก2หลังขึ้นมาขนาบข้าง แต่แม้ว่าปรางแขกจะเป็นโบราณสถานศิลปะขอมที่เก่าแก่ที่สุดในลพบุรี แต่ก็ยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่ากับสถานที่แห่งนี้ค่ะ พระปรางสามยอด สัญลักษณ์สำคัญที่สุดของเมืองละโว พระปรางสามยอดเป็นปราสาทขอมที่ยังสมบูรณ์และสวยงามที่สุดของเมือง ตัวปราสาทสร้างด้วยศิลาแลงเป็นปรางแบบขอม ศิลปะบายน 3 องค์ติดต่อกัน เชื่อมต่อด้วยมุกกระสัน สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ตั้งแต่เมื่อพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะ โดยเป็นพุทธสถานของลัทธิวัชรยาน หรือตันตระ พระปรางสามยอดถือเป็นหนึ่งในปราสาทขอมแบบดั้งเดิมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงรอยต่อระหว่างอารยธรรมขอมแบบฮินดูดั้งเดิม กับอารยธรรมพุทธที่แพร่เข้ามาในสุวรรณภูมิในช่วงหลังอีกด้วยค่ะ น่าเสียดายที่ว่าแม้พระปรางทั้ง3จะยังมีสภาพสมบูรณ์ไม่เอียงทรุดแต่ลวดลายประดับปูนปั้นได้กระเทาะหายไปตามกาลเวลาค่ะและยังด้วยการที่มีลิงมาอาศัยอยู่รอบพระปรางมากจนลวดลายประดับพระปรางนั้นหลุดล่อนเสียหายคงเหลือแต่เพียงปูนปั้นบางส่วนที่เป็นพยานถึงความวิจิตรบรรจงที่ช่างรังสรรค์ให้กับพระปรางด้วยแรงศรัทธาตั้งแต่เมื่อเกือบพันปีที่แล้ว พระปรางสามยอดและปรางแขกล้วนแต่เป็นศาสนสถานทรงขอมดั้งเดิมที่ดูแข็งและเคร่งขรึมแต่ที่วัดมหาธาตุแห่งเมืองลพบุรีวัดเก่าแก่ที่สร้างตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยาตอนต้นที่นี่ปรากฏร่องรอยการเชื่อมโยงผสานผสมกลมกลืนระหว่างอารยธรรมขอมกับความโค้งงอนอ่อนช้อยของอารยธรรมไทยนั่นก็คือพระปรางทรงกลีบมะเฟืองที่มีรูปทรงแปลงจากปรางขอมที่เป็นลวดลายเหลี่ยมแข็งกระด้างให้โค้งมนแต่ก็ยังคงกลิ่นอายแบบขอมเอาไว้ค่ะพระปรางทรงนี้พบได้เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นในประเทศไทยและถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนที่ไทยจะพัฒนารูปแบบปรางและเจดีย์เป็นแบบโค้งงอนอ่อนช้อยเหมือนที่ปรากฏในปัจจุบัน นอกจากพระปรางทรงกลีบมะเฟืองแล้ววัดมหาธาตุแห่งนี้ยังมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญอีกแห่งค่ะนั่นก็คือพระปรางเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-18 ร่วมสมัยกับพระปรางสามยอด พระปรางแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องลวดลายปูนปั้นที่แม้ว่าจะหักพังไปเกือบหมดแล้วก็ยังหลงเหลือร่องรอยฝีมือประณีตวิจิตรบรรจงที่สำคัญปรางแห่งนี้ยังมีลักษณะเด่นคือเป็นปรางองค์เดียวและมีปราสาทสร้างยื่นออกมาจากตัวพระปรางซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณที่ไม่ปรากฏแล้วในงานก่อสร้างยุคหลังๆ โบราณสถานทั้ง3แห่งของเมืองลพบุรีนี้เป็นเพียงหนึ่งในร่องรอยอารยธรรมขอมที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีปราสาทหินอีกหลายแห่งที่อยู่ในยุคหรือในสกุลศิลปะใกล้เคียงกันกระจายอยู่ทั้งในไทยลาวและกัมพูชาซึ่งร่องรอยแห่งอดีตเหล่านี้เป็นหลักฐานที่บ่งบอกเป็นอย่างดีค่ะว่าครั้งหนึ่งดินแดนในแถบสุวรรณภูมิแห่งนี้เคยเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมดไม่ได้แบ่งแยกด้วยเส้นเขตแดนที่สมมุติขึ้นไม่ต่างจากในปัจจุบันที่นับวันเส้นเขตแดนระหว่างชาติอาเซียนจะเลือนลางไปทั้งด้วยเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารที่ก้าวไกลและด้วยความร่วมมือระหว่างชาติสมาชิกอาเซียน